ครับ สวัสดีครับ 25 เมษายน 2567 ครับ ครับ ก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel อยู่กับตาหน่วยนะครับ ครับ ก็หลายวันแล้วครับ <laughs> ไม่ได้เอานกออกต่อครับ นกก็เรือเมื่อแล้วครับ 2-3 เดือนแล้วมั้งครับ ไม่ได้เอาออกเขาต่อครับ ก็มีแต่เจ้านำโชคก็ได้เอาออกต่อบ้างครับ วางอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ออกดูครับ ก็ออกเลาะบ้านนี่แหละครับ วันนี้ก็จะมาเอาออกครับ เอาเจ้านำโชคออกอีกสักไม้ครับ เพราะว่าเจ้าไพรวัลย์หลุดนะครับ <laughs> เจ้าไพรวัลย์หลุดไม่รู้ไปอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเอาเจ้านำโชคตามหาครับ ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ลืมนะครับ ลืมปิดประตูครับ ก็เลยต้องเอาเจ้านำโชคตามหาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะเห็นเขาไหมครับ ก็จะเอานำโชคขึ้นข้างๆ บ้านนี่แหละครับ ก็กกมะรุมเปื่อนบ้านนี่แหละครับ เผื่อจะเห็นเขาครับ ไปครับ เดี๋ยวไปไล่เขา เขาเพนียดเลยครับ ไปครับ ครับ ได้ใช้เพนียดสองหน้าตัวเก่านะครับ เหยียบแล้วก็ไม่ลด งวดที่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ไล่ง่ายแล้ว แต่ก่อนนี่ไล่ยาก โอ้ย ตอนช่วงผลัดขนไล่ยากมาก ไม่ยอมเข้า แต่ช่วงนี้เขาเข้าอยู่ เข้าง่ายอยู่ ต่อไว้เลาะบ้านนี่นะครับ ไปครับ ต่อเลยครับ ครับ เดี๋ยวต่อกกมะรุมนี่แหละครับ กกมะรุมหน้าบ้านเขานี่แหละ ครับ ไว้นี่นะครับ เผื่อว่าเขาออกมาแถวนี้ครับ เหมือนกับเมื่อวานผมได้ยินเสียงเขาอยู่แถวนี้ เลยมาต่อดูครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันดูว่าจะปะเขาไหม ลืมปิดครับ ให้น้ำให้ข้าวแล้วก็ลืมปิดประตูกรง เขาก็ออกบ่อยครับ เสียไปหลายตัวแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันสักพักครับ นะครับ นั่งอยู่นั่นแหละครับ ขันสองทีแล้วนะครับ แต่นกป่ายังไม่เห็น ไปทางไหนนกป่า เดี๋ยวก็ดูสักพักครับ ขันหลายทีแล้วครับ แต่นกป่ายังไม่เห็นมาเลย เสียงอยู่ไกลๆ นู้นครับ นกป่า สงสัยไม่มาแล้วครับ เจ้าไพรวัลย์ก็ไม่รู้ไปไหน หายเงียบเลยครับ ออกไปแล้ว ไม่มีวี่แววเลย 2 วันแล้ว เหมือนกับเจ้าไพรวัลย์เขาบินไปเมื่อกี้นี่ หางกุ่นๆ แต่บินสูงอยู่ ไม่น่าใช่นะ นู่นครับ เสียงนกป่าไปอยู่ฝั่งนู้น เสียงตะวันฉายนะครับ นกไม้ เจ้าของบ้านเขาเข้าออกเข้าออก อยู่ใต้ต้นนั่นแหละครับ เจ้านำโชคขันหลายทีแล้ว แต่ขันทีละคำสองคำ เพราะเขาก็ไม่เคยต่อใกล้คนนะครับ เจ้านำโชค ยังไม่เคยต่อใกล้คน ยังไม่เคยต่อกับรถกับเรือนะครับ กับบ้านกับช่องนะครับ ค่อยๆ หัดเข้าไปครับ ปีนี้ผมจะเอาให้เขาเป็นนี่ได้ ก็ดูดูครับ จะเป็นไหม เสียงสุนารีนะครับ ผมว่าจะเอาออกต่ออยู่ครับ เขาทำดีอยู่ สุนารี มีอ่อยมีอะไรนะครับ เหมือนนกตัวผู้เลยครับ แต่เขาเป็นตัวเมีย แต่นกป่าเข้ามาเขาขู่คือกันกับตัวผู้เลยครับ แบบเดียวกับตัวผู้เลย มีอ่อยมีอะไรดีครับ ผมจะต่อติดแหละ แต่ว่าผมยังไม่ลอง เดี๋ยวให้มีนกป่าขันก่อนครับ แล้วจะลองดู ช่วงนี้เงียบครับ ยังไม่เห็นมาเลยนกป่า แล้วเอาไว้รอดูสักครู่ครับ ไอ้นกบ้านก็ขันเรื่อยแล้วครับ เจ้ารถเบนซ์ โรซิล่านะครับ พวกนี้เสียงกลางๆ ครับ แต่ขันดี เจ้ารถบัส เจ้ารถบัสก็เริ่มขันแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาออกครับ เดี๋ยวก็จะเอาออกอีกที เพราะว่าเขาผลัดขนนะครับช่วงนี้ รอขนอีกสักพักครับ นี่ครับ เจ้ารถบัส เขาก็เริ่มขันเรื่อยๆ แล้วครับ ขันยาวแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาเจ้านำโชคลงมาเก็บครับ เพราะข้างบ้านมีนกเขาใหญ่เข้ามาเลาะครับ ก็เลยจะเอาเจ้ามนต์แคนออกหัดสักไม้ครับ เป็นครั้งแรกของเขาครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นนกเขาใหญ่กันครับ ไปครับ ครับ